นี่ไง อุ้ยโหเป็น center โอ้สุดยอด ซิตาเต้น inner นี้ไม่ได้ค่ะ <laughs> แบบไม่ได้จริงๆแบบมันยากอ่ะ เพิ่งมาดูครั้งแรกเลย จริงเปล่า <laughs> จริงเปล่า โอ้ร้องสดเหรอสุดยอด ยอด เป็นโสดมากันตั้งนานแล้วแอบมองเธอเป็นสุขแล้วเอาเบบีเธอน่ารักฉันแทบใจละลาย
เป็นโสดมากันตั้งนานแล้วไม่มีเรื่องแค่อยากเอาโอ้ baby เข้ามาจากฉันต้องทำตัวยังไง
รอดูฮุกของโมเน่ โอเคได้ โมเน่เต้นเป็นพี่ออนใช่ไหมมันจะมีท่อนที่พี่ออนออกมาเต้นตรงกลางที่แบบว่าอลังอลัง
ชอบคน
ชอบคนไหม
ดีน้ำใจไม่ต้องหลอกฉันจะไม่ขอมา
อาแฮมทำไมมาไวป๊าป๊าที่ถึงมากพอดีว่าเพิ่งว่างค่ะแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปทำไปคุยธุระต่อก็เลยมา เป็นยังไงบ้าง ดูรุ่นสามอยู่ สตาโอชิโมเน่แน่เลยเอ๊ะจริงเหรอ <laughs> ไม่รู้ตัวเลย <laughs> โอชิก็น่าชอบทั้งชอบทุกคนชอบทุกคนเลยตอนนี้ มาแล้ว เอ้ยพี่เป็นพี่ปัน อันนี้ใครอ่ะพี่เอิญเหรอ เสียงสุดยอดมาก โอ้ อันนี้เต้นทุกคนเลยใช่ไหม อ๋ออันนี้ใครนะข้าวฟ่าง ข้าวฟ่าง อุ้ยโอ้ยเต้นแรงมาก ทุกคนเต็มที่มากเลย จับมือคงไม่ได้ไปนะ เราไปหาทีช็อต ไม่เป็นไรค่ะรอได้ อันนี้ผมจริง ผมจริงค่ะ ผมจริงๆของสิตาไม่ใช่วิก <laughs> ทุกคนเริ่มไม่ค่อย ไม่เริ่มมี trust issue ในผมสิตาแล้วใช่ไหมเพราะสิตาใส่วิกบ่อย <laughs> ทุกคนว่าถ้าเป็น CGM ใครจะได้เป็น center ดีอะ <laughs> แต่ว่าไม่ใช่สิตาแน่ๆ แต่ว่าเพลงนี้เหมาะกับพี่ออมนะ